พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกระหว่างทรงมีความรัก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงมีพระชนมายุ สามสิบ พรรษาทว่ากลับยังไม่ทรงมี ความรัก หรือคู่ครองเลยจนพระบรมราชชนนีของพระองค์ยังตรัสว่าให้พระองค์ทรงเลือกคู่เสีย จนเมื่อทรงมีพระชนมายุ สี่สิบ พรรษาก็มี ข่าวดี เกิดขึ้นในพระราชสำนัก เมื่อรัชกาลที่หกทรงมี ความรักครั้งแรก กับหม่อมเจ้าหญิงวรรณวิมลวรวรรณ ภายหลังพระราชทานพระนามใหม่ วัลลภาเทวี พระชันษา ยี่สิบแปด ปีพระธิดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์พระยศขณะนั้น หม่อมเจ้าหญิงวรรณวิมลได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ในงานประกวดภาพเขียนที่โรงละครพระราชวังพญาไทและพระองค์รับสั่งชวนหม่อมเจ้าหญิงวรรณวิมลแสดงละครเรื่อง โพงพาง ละครเรื่องแรกที่ทรงใช้ผู้แสดงเป็นชายจริงหญิงแท้ ทรงให้หม่อมเจ้าหญิงวรรณวิมลทรงแสดง คุณหญิงสมุทรโยธิน และพระองค์ทรงแสดงเป็นพระยาสมุทรโยธิน จากนั้นหม่อมเจ้าหญิงวรรณวิมลก็ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นการส่วนพระองค์อีกหลายครั้ง แล้วข่าวดีในพระราชสำนักก็ประกาศอย่างเป็นทางการ มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ว่า ด้วยข้าพเจ้ามีประสงค์ต่อไปว่าจะให้ทำพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสด้วยกับหม่อมเจ้าหญิงวัลลภาเทวี ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ข้าพเจ้าได้ทราบอยู่ในใจอันลึกซึ้งแล้ว ว่าการที่ข้าพเจ้าได้กระทำมั่นสัญญาอย่างนี้เป็นการสำคัญใหญ่ยิ่งนัก ทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาหม่อมเจ้าหญิงวัลลภาเทวีเป็นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลลภาเทวี ความรักนี้ของพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้เกี่ยวกับงานพระราชนิพนธ์หลายเรื่อง เช่นทรงปรับปรุงพระราชนิพนธ์บทละครร้องเรื่อง ศกุนตลา สำนวนที่สามซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นสำนวนที่สี่พระราชทานหม่อมเจ้าหญิงวัลลภาเทวี ดังพระราชหัตถเลขา ดูภาพประกอบหนึ่ง ทรงพระราชนิพนธ์เรื่อง ตามใจท่าน ซึ่งทรงค้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ต่อแต่ก็ยังไม่เสร็จ ทรงพระราชนิพนธ์ธรรมธรรมสงคราม ที่ค้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเสร็จลงในระยะนี้และอื่นๆ ทว่าหลังจากพระราชพิธีมั่นได้สี่เดือนก็มีประกาศพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ยกเลิกดังความตอนหนึ่งว่า มีความเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทรงทราบตระหนักแน่ชัดขึ้นว่าการจะไม่เป็นไปได้โดยเรียบร้อยสมพระราชประสงค์อันดีที่กล่าวมาแล้ว เพราะเหตุที่พระราชอัธยาศัยและพระอัธยาศัยของพระวรกัญญาประธาน พระองค์เจ้าวัลลภาเทวีมิได้ต้องกัน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศยกเลิกข้อความตามประกาศพระราชพิธีมั่น ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พระพุทธศักราช สองพ พันสี่ร้อยหกสิบสาม นั้นเสียและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาคำนำพระนามแทนคำ พระวรกัญญาประธาน นั้นเปลี่ยนเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัลภาเทวี ความรักครั้งที่สองของพระองค์เกิดกับหม่อมเจ้าหญิงวันพิมลวรวรรณ ภายหลังพระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณ พระชันษา ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่หกณโรงละครพระราชวังพญาไทพร้อมๆพระเชษฐภคินี หม่อมเจ้าหญิงวันวิมล และพระองค์ทรงชักชวนหม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณแสดงละครพระราชนิพนธ์หลายเรื่อง เช่นเป็นเจ้าหญิงอันโดรเมดานางเอกในเรื่อง วิวาหอพระสมุทอ และเป็นเจ้าหญิงแอนเจลาในเรื่อง กุศโลบาย และอื่นๆ หม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณ รัชกาลที่หกพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์พร้อมด้วยลายพระราชหัตถ์ว่า ให้แม่ติ๋ว พระนามเล่นของหม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณ พร้อมด้วยดวงจิตขอฝากชีวิตและความสุขไว้ด้วย หม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณทรงพระนิพนธ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายว่า อันพระองค์ทรงฝากพระชีพไว้หม่อมฉันขอรับใส่ในดวงจิต อีกทรงฝากความสุขทุกชนิดขอถวายไม่คิดขัดจำนง อะไรเป็นความสุขสรานวันรับสั่งจะถวายได้ดังประสงค์ ขอแต่เพียงทรงเลี้ยงให้เที่ยงตรง อย่าผลักส่งเข้าขังวังหลวงเอ่ย ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงลักษมีลาวัณ เป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ต่อมาเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระบรมราชโองการว่า พระราชดำริว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณรับราชการฉลองพระเดชพระคุณเป็นที่พอพระราชหฤทัย ดังมีความแจ้งในประกาศพระบรมราชโองการวันที่ สี่ เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นั้นแล้วบัดนี้ได้ทรงพระราชวินิจฉัยแล้วว่าจะได้ทรงทำการราชาภิเษกสมรสณเบื้องหน้าจึงเป็นการสมควรที่จะยกย่องพระเกียรติยศให้ยิ่งขึ้น จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระวรวงศ์เธอพระองค์นั้นมีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ แม้ความรักในครั้งนี้จะจบลงในระยะเวลาสั้น แต่ก็ทำให้รัชกาลที่หกทรงพระราชนิพนธ์ที่ทรงค้างอยู่ ได้แก่ ตามใจท่าน แล้วเสร็จนอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์ สักรอวาชายทะเล ทรงแปล คดีลึกลับแห่งพระมหานคร ทรงพระราชนิพนธ์ละครพูดเรื่อง กุศโลบาย แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระนางเธอลักษมีลาวัณทรงแสดงเป็นนางเอก รักครั้งที่สามของพระองค์เกิดขึ้นกับคุณประภัยสุจริตกุลธิดาที่เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี ปลื้มสุจริตกุล ได้นำเข้าเฝ้าถวายตัวต่อพระองค์ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ รัชกาลที่หกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณประภัยแสดงโขนพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ ตอน นางลอย ซึ่งทรงพอพระราชหฤทัยภายหลังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นพระอินทราณีพระสนมเอก ภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิ์ศจี และสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระบรมราชินี ตามลำดับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระบรมราชินี ผลงานพระราชนิพนธ์ที่ได้แรงผลักดันจากความรักในครั้งนี้ ได้แก่พระราชนิพนธ์แปลบทละคร โรเมโอและจูเลียต ของวิลเลียมเชคสเปียร์ทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแด่พระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิขจี พระราชนิพนธ์บทละครคำฉันท์ มัทนพาธา พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระบรมราชินีและอื่นๆ ความรักครั้งสุดท้ายของรัชกาลที่หกเกิดกับคุณเครือแก้วอภัยวงศ์ธิดาพระยาอภัยภูเบศร เลื่อมอภัยวงศ์ ซึ่งได้มีพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับคุณเครือแก้ว ภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี รัชกาลที่หกกับเจ้าจอมสุวัฒนา พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี ในวันอภิเษกสมรส เมื่อเจ้าจอมสุวัฒนาจะมีงานฉลองอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ วันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพิมพ์พระราชนิพนธ์สองเรื่องคือ พญาราชวังสรรค์ และสามัคคีเสวก พระราชทานแด่เจ้าจอมสุวัฒนาส่วนพระราชนิพนธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ได้แก่สาวิตรี ปริยทัสสิกา เสภาเรื่อง พญาราชวังสรรค์ พระราชนิพนธ์แปล มัทนพาธา และอื่นๆ